ครับก็เป็นโปรเจกต์ใหม่ที่เปิดตัวนะครับสำหรับกองทัพโปรดักชั่นครับในปีนี้ครับก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของเราเลยนะครับผมก็ได้รับโอกาสจากทั้งสองท่านนะขอบคุณมากครับมิวขอบคุณมากแพรวาที่มาร่วมงานกันนะครับผมหวังว่าจะได้ร่วมสร้างสีสันได้สร้างอะไรสุขๆร่วมกัน
ยินดีมากๆเลยครับพี่ยินดีมากๆเลยครับ
แล้วก็ได้สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆของทั้งสองวงด้วยครับ
แต่พี่เกดถึงสนใจเป็นน้องมิวกับน้องแพรวา
คือเราพล็อตเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยจากความรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วในมุมมองของไอดอลเนี่ยวงการไอดอลมันมีเรื่องบางเรื่องที่แบบมันน่าสนใจน่าติดตาม แล้วก็เรารู้สึกว่าถ้าเรามาเล่าในอีกมุมมองนึงล่ะ มันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจและน่าติดตามดีเหมือนกัน แล้วก็ นางเอกที่มีความเป็นไอดอลอยู่ในตัว แล้วมีความน่ารักแบบนี้ก็ หาได้ไม่ได้ง่ายก็เลยลองติดต่อน้องดูนะครับ ส่วนพระเอกนี่ไม่ต้องบอกเลยว่าพ่อหนุ่มคนนี้ของเรานี่ฮอตมากอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ คนที่จะมารับบทเป็นคนสู้ชีวิต ที่ไม่ธรรมดา ดูธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาเนี่ยก็ต้องเป็นมิวเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนั้นคือเป็นที่มาของการติดต่อทั้งสองท่านครับ
มิวเรื่องนี้ต้องรับบทยังไงบ้างคะมีความน่าสนใจยังไงสำหรับตัวเรา
ยังไงบ้างความน่าสนใจใช่ไหมครับผมก็คือตัวผมเนี่ยอย่างที่พี่เกดบอกก็เป็นผู้จัดการวงที่เหมือนว่าเหมือนวงที่เราปั้นมาเหมือนโดน
ครับ
look down มากๆเลย
ครับ
แบบทั้งตัวน้องๆในวงทั้งตัวเราเองด้วยว่าทำไมแบบไม่สามารถปั้นน้องให้ดังได้เรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้สิมันมีคนมาว่าเราขนาดนี้เราต้องสู้เราจะยอมแบบยอมเป็นตามที่เขาว่าเราไม่ได้เลย
ครับ
รู้สึกว่าเราอยากจะพัฒนาเปลี่ยนแปลงวงให้ดีขึ้น
ครับ
แล้วก็เลยได้น้องแพรวามา
ใช่ใช่ครับ
<laughs>
แพรวาละลูก
หนูรับบทเป็นหญิงสาวสวย อันนี้พูดจริงนะ
จ้า ใกล้ตัว
เพราะว่าเขาเขียนไว้เลยว่า รับบทเป็นหญิงสาวสวย
จ้า
ว่าแต่ว่าเราอ่ะคือเป็น
มันคือความจริง
ไปสมัครออดิชั่นในวงของเขา
จ้า
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากใกล้ชิดเขาไง มันก็เป็นหนทางที่ดีแต่ว่าเราก็ต้องมีความสามารถด้วย
ใช่
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการเล่าว่าเราจะแบบ
จ้า
พัฒนาศักยภาพไปถึงจุดนั้นได้ยังไงด้วยค่ะ
อย่างเรื่องนี้น่าจะได้โชว์ความสามารถของตัวเองเยอะมาก
ใช่ ได้เหมือนได้มองเห็นอีกมุมหนึ่งว่ากว่า จะได้เป็นไอดอลนี่มันจะเป็นยังไงบ้างด้วย
การร่วมงานกับพี่มิวตื่นเต้นไหมจ๊ะ
ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าไม่เคยร่วมงานกันเลย เคยเจอกันแบบโปรเจกต์แต่ว่าเราเหมือนไม่ได้แบบร่วมงานกันโดยตรง
พี่เกดการร่วมงานกับน้องทั้งสองคนคาดหวังอะไรยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับ
ไม่ใช่คาดหวังอะไร <laughs>
คาดหวังอะไรยังไงไหมคะบอกว่า
คาดหวังความสุขให้กับคนดูทุกคนคือเราจริงๆแล้วผมทำงานมานาน แต่ว่าทำเบื้องหลังเนี่ยเพิ่งจะทำมาไม่นานเท่าไหร่ก็ประมาณ 5-6 ปีที่ผ่านมา
จ้ะ
แต่ว่าทุกๆครั้งในโปรเจกต์ของกองทัพโปรดักชั่นเราพยายามจะสร้างเรื่องราวใหม่ๆให้เกิดขึ้นให้พูดถึง แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สำคัญที่เราอยากสร้างผลงานที่ทุกคนพูดถึงกัน ก็เลยชวนมิวกับแพรวามาร่วมสร้างผลงานนี้ด้วยกัน
ขั้นตอนตอนนี้ยังไงเอ่ยค่ะไป
ทำบทอยู่เลยครับ <laughs> จัดใจครับทำบทอยู่คือเราต้องเข้มงวดกับบทมากๆจริงๆนะตอนนี้นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องราวต่างๆ ก็ตามที่คุยกับน้องๆไว้คือพล็อตไปเรียบร้อยเสร็จแล้วครับ
ได้ชมกันเมื่อไหร่วางแผนไว้ประมาณไหนดีคะ
น่าจะประมาณปลายปีนะครับ คิดว่าจะไม่เกินปีนี้นะครับ ไหมครับ
คิดว่าครับคิดว่า
<laughs> คิดว่าครับไม่ไหมเนอะ
เคลียร์คิวรอแล้วเคลียร์คิวรอแล้ว
ไหมเนอะ
เคลียร์คิวรอแล้วเคลียร์คิวรอแล้ว
ไหมเนอะครับผมครับผมครับ
ได้ครับให้มิวฝากติดตามหน่อยละกันสำหรับเรื่องนี้ลูก
ครับผมก็ขอฝากผลงานนะครับผมของทั้งผมแล้วก็แพรวาด้วยครับผมก็ฝากกองทัพโปรดักชั่นด้วยก็บอกเลยว่าเรื่องนี้คือพล็อตน่าสนใจมากๆจริงๆครับผมแล้วก็ว้าวมากๆอยากให้ทุกคนได้รอติดตามครับ
ครับ
พี่แพรวานิดนึงลูก
ได้ค่ะ ฝากหน่อย Love Me Again ค่ะทุกคน
ซ้อมมาแล้ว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 
ซ้อมมาแล้ว
ชอบชอบชอบั
ขอบคุณคร บ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ